มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพสะเทือนใจช้างกระดูกผิดรูป หลังแบกนักท่องเที่ยวมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ใน เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นเพจมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าได้มีการเผยภาพเปรียบเทียบของไพลินช้างวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี หลังจากที่ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีจนกระดูกสันหลังของช้างตัวนี้บิดเบี้ยวผิดปกติ โดยมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเผยว่าไพลินช้างวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี จนกระดูกสันหลังนั้นบิดเบี้ยวผิดปกติ จะเห็นได้ว่ากระดูกสันหลังซึ่งปกติควรที่จะโค้งมนและยกขึ้นตามธรรมชาตินั้น ยุบลงและจมลงจากงานที่หนักที่ผ่านมาถึง ยี่สิบห้า ปีไพลินถูกใช้งานให้กับนักท่องเที่ยวขี่มานานถึง ยี่สิบห้า ปี แม้ว่าในแต่ละครั้งจะมีข้อจำกัดให้นักท่องเที่ยวนั่งได้ไม่เกิน หก คน แต่ถึงกระนั้นเองจากการที่ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง และเป็นประจำส่งผลให้เกิดภาวะกระดูกผิดรูป ซึ่งตอนนี้ไพลินได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ช้างแห่งแรกของประเทศไทย ที่ปราศจากการล่ามโซ่ ซึ่งมันสามารถเดินเตะๆได้อย่างอิสระและมีส่วนร่วมในพฤติกรรมตามธรรมชาติ แม้ว่าช้างจะขึ้นชื่อเรื่องของพละกำลังและขนาดของมันก็ตาม แต่หลังของพวกมันนั้นไม่ได้ออกแบบมาให้รับน้ำหนัก เนื่องจากกระดูกสันหลังของพวกมันนั้นยืดสูงขึ้น ทอม เทเลอร์ ผู้อำนวยการโครงการ อธิบายการกดทับกระดูกสันหลังอย่างต่อเนื่องจากนักท่องเที่ยว อาจส่งผลให้ร่างกายเสียหายอย่างถาวร ซึ่งเห็นได้จากของไพลิน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ